สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำเครื่องกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Coffee Press นะครับ Coffee Press Black Plus Model ครับผม สำหรับ Coffee Press Black Plus Model นะครับ จะเป็นเครื่องกาแฟที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟดำเป็นหลักนะครับ โดยที่ตัวเครื่องเป็นระบบ Super Fully Automatic Coffee Machine กล่าวคือว่าเราสามารถใส่น้ำใส่เมล็ดกาแฟ กดเลือกเมนูที่เราต้องการ เพียงแค่นี้ก็ได้กาแฟสดอร่อยๆแล้วครับสำหรับตัว Black Plus Model รุ่นนี้นะครับ สามารถทำเมนูอัตโนมัติได้ 3 เมนูครับ เป็น Espresso Long Black Americano ครับ สามารถตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบกาแฟดำได้ทันทีครับผม ต่อไปเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าเครื่องกาแฟ Coffee Press รุ่น Black Plus Model เนี่ยครับจะทำกาแฟได้ง่ายดายขนาดไหนนะครับ เราสามารถกดเปิดเครื่องโดยการกดปุ่มตรงกลางนี้ครับเป็นปุ่ม power ค้างไว้ 3 วินาทีครับ เนื่องจากเป็นการใช้งานครั้งแรกนะครับ ตัวเครื่องจะจับได้ว่าในตัวเครื่องยังไม่มีน้ำนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นเตือนหน้าจอว่ากรุณาใส่น้ำครับผม เราสามารถเติมน้ำได้ง่ายๆนะครับ โดยการเปิดทางช่องนี้ แล้วจะมีถังน้ำอันนี้นะครับผม เราสามารถเติมน้ำลงในถังได้เลยครับการเติมน้ำนะครับ ตัวถังตัวนี้จะมีปริมาตรความจุอยู่ที่ 1.7 ลิตรนะครับ จะมีสัญลักษณ์ max ตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่าเราสามารถเติมน้ำถึงจุดไหนครับ เมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาถังน้ำใส่กลับเข้าไปในที่ของเขาได้เลยครับ เมื่อเราเติมน้ำลงไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำความสะอาดให้โดยอัตโนมัติครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะเตือนให้ใส่เมล็ดกาแฟเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เราสามารถใส่เมล็ดกาแฟได้ทางช่องนี้เลยครับ เราเริ่มจากตัวเมนูกาแฟที่เป็นเมนูที่คลาสสิกที่สุดเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือตัวเอสเปรสโซ่ของประเทศอิตาลีนั่นเองครับผม สามารถกดปุ่มเอสเปรสโซ่ตัวเครื่องจะทำการบดเมล็ดกาแฟสดนะครับ รวมถึงการเพิ่มแรงดันและการใส่น้ำร้อนลงมา เพื่อที่จะสกัดกาแฟออกมาได้อย่างมีคุณภาพครับ เพียงแค่นี้ก็ได้เอสเปรสโซ่กาแฟสดอร่อยๆแล้วครับ ปุ่มที่2เนี่ยครับจะเป็นเมนู Long Coffee Long Coffee เนี่ยครับคือมันจะเป็นเหมือนเอสเปรสโซ่แต่ว่าเราจะลากช็อตลงมายาวกว่าเดิมครับ นอกจากเมนูเอสเปรสโซ่นะครับผมเรายังมีเมนูอื่นครับ หลายท่านอาจจะชื่นชอบเมนูอเมริกาโน่ซึ่งเป็นเมนูกาแฟที่ว่าอ่อนกว่าเอสเปรสโซ่มาหน่อยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็คือสามารถทำได้อย่างทันทีครับ กดปุ่มเมนูอเมริกาโน่ได้ทันทีครับ สำหรับอเมริกาโน่นะครับตัวเครื่องจะเริ่มเติมน้ำร้อนออกมาให้ก่อนครับ หลังจากที่เติมน้ำร้อนเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องจะ top เอสเปรสโซ่ลงมาให้ครับผม ง่ายไหมล่ะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่ครับ แล้วสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับยังสามารถทำการตีฟองนมได้อีกนะครับสำหรับเมนูกาแฟนมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าการตีฟองนมจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อเราได้โฟมนมตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราสามารถเทใส่แก้ว หลังจากนั้น เราสามารถกดปุ่มเอสเปรสโซ่เพื่อทำกาแฟลงมาได้ครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เป็นเมนูกาแฟนมร้อนง่ายๆแล้วครับผม หรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเมนูกาแฟเย็นก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ อย่างแก้วนี้ผมจะลองทำเป็นเมนูลาเต้เย็นให้ลองดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เราเทนมลงไปในแก้วครับผม หลังจากนั้นเรากดทำเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตตามลงมาครับ เมื่อเราได้กาแฟเอสเปรสโซ่แล้วนะครับผม เราก็แค่เทลงไปครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูลาเต้เย็นอย่างง่ายๆแล้วครับ คราวนี้เราลองมาดูเมนูทางฝั่งขวาตรงนี้กันบ้างนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเมนูครับ ซึ่งสามารถกดเข้าไปเพื่อเลือกค่าเพิ่มเติมได้ครับ รวมถึงการตั้งค่าเมนูเครื่องดื่มครับ ปุ่มที่2นี้นะครับจะเป็นการเลือกระดับความเข้มของกาแฟครับ โดยที่ว่าจะสามารถปรับได้ 8 กรัม 9 กรัม และ 10 กรัมนะครับผม ปุ่มที่ 3 ปุ่ม Rinse จะเป็นปุ่มการทำความสะอาดครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม Hot Water ซึ่งสามารถใช้ในการทำน้ำร้อนได้ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการปิดเครื่องรวมถึงวิธีการทำความสะอาดนะครับ ซึ่งสำหรับตัวนี้ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆครับผม วิธีการปิดเครื่องนะครับ เราสามารถกดปุ่ม power ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะเริ่มทำความสะอาดระบบการทำกาแฟให้โดยอัตโนมัติครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Coffee Press รุ่น Black Plus Model ตัวนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถทำกาแฟสดรสชาติดีได้อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งการทำงานก็คือจะง่ายมากเลยครับสำหรับตัว Black Plus Model ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟดำแม้ว่าจะเป็นในบ้านสำนักงานหรือร้านอาหารนะครับผม สุดท้ายนี้ตัวเครื่องกาแฟ Coffee Press Black Plus Model จะมาด้วยกัน 2 สีครับ คือจะเป็นสีแดงและเป็นสีดำครับ สามารถติดต่อได้ตามคอนแทคด้านหลังเลยครับ